สวัสดีจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่แอนสิพามาเบิ่งอีกหนึ่งประเพณีของทางภาคอีสานเนาะจ้ะ ประเพณีการสู่ขวัญเนาะจ้ะ มื้อนี้สิมาสู่ขวัญทหารใหม่เนาะจ้ะ หลานชายสิไปทหารจ้ะ กันมื้อนี้ก็เลยมาสู่ขวัญ นี่ค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนั่งล้อมวงแบบนี้ล่ะค่ะ ในงานนี้ก็สิขาดบ่ได้ก็คือหมอสู่เนาะค่ะ หมอสู่สิใส่เสื้อขาวเนาะจ้ะ คนที่ถูกสู่ก็ใส่เสื้อขาวคือกันเนาะค่ะ แล้วก็นั่งข้างด้วยเพื่อนอีกสองคนเนาะค่ะ แล้วก็จะมีพานบายศรีเนาะค่ะ ที่มีฝ้ายผูกแขนเนาะค่ะ หรือว่าขันบักเบงเนาะจ้ะ เอาฝ้ายผูกแขน ดึงจากพานบายศรีออกมาแล้วก็อ้อมวงไปแบบนี้ละจ้ะ แล้วแล้วพราหมณ์ก็สิพาสวดเนาะค่ะ เป็นอีกหนึ่งประเพณีเนาะค่ะ เป็นการก่อนสิไปทหารจะมีการสู่ขวัญแบบนี้ล่ะค่ะ เอิ้นขวัญเนาะค่ะ เป็นความเชื่อของชาวภาคอีสานเนาะค่ะ ว่าการที่เราสิไปทางอื่นนี่เราก็จะมาเอิ้นเอาขวัญไปให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะจ้ะ เสร็จพิธีแล้วเนาะค่ะ พราหมณ์สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการผูกเอาแขนเนาะค่ะ ผูกแขน ผู้เฒ่าแม่เฒ่าแม่แก่ก็จะผูกแขนเนาะค่ะ ผูกแขนเอิ้นขวัญเนาะค่ะ ทีนี้ก็เอิ้นเอาขวัญเข้ามาหาคนที่คนที่ถูกสู่เนาะค่ะ
เราเพิ่นทุกคนแน่น่ะเอิ้นเราแน่น่ะแม่เอ้ย
เสร็จพิธีเรียบร้อยเนาะค่ะ หมอสู่สู่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อก็จะเก็บฝ้ายก่อนนะคะ เก็บฝ้ายให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะ หมอสู่ก็จะผูกแขนให้เนาะค่ะ แล้วก็ปอกไข่ค่ะ ปอกไข่ก็จะมีการป้อนไข่เนาะค่ะ ป้อนไข่ นี่เป็นความเชื่อของทางภาคอีสานเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าทางอื่นสิมีบ่เนาะค่ะ นี่พิธีไข่นี่ก็จะใส่เอาไข่ในรังเนาะค่ะ ไข่ในรังไก่เนาะค่ะ นี่ก็สิป้อนเอาข้าวหนึ่งคำแล้วก็ป้อนไข่เนาะค่ะ แล้วก็ป้อนผู้สิไปเนาะค่ะ ป้อนผู้ที่ถูกสู่เนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ ผูกแขนป้อนไข่เนาะค่ะ นี่เป็นประเพณีของภาคอีสานเนาะจ้ะ การสู่ขวัญจะเฮ็ดกันแบบนี้ล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะผูกเอาแขนเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ คนที่มาร่วมงานก็จะมาผูกแขน เอิ้นเอาขวัญหลานเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นการเสร็จพิธีทางพราหมณ์เนาะจ้ะ ผูกแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็จะเชิญออกไปรับประทานอาหารเนาะค่ะ นี่คืออาหารที่เตรียมไว้เนาะจ้ะ ก็มีน้ำยาขนมจีน มีแกงค่ะ นี่มีขนมหวานเนาะจ้ะ มีปลาทอด จ้ะ อาหารต่างๆขาดบ่ได้ก็จะเป็นลาบงัวเนาะจ้ะ เสร็จพิธีต่างๆแล้วก็จะรับประทานอาหารร่วมกันเนาะค่ะ เป็นอันว่าเสร็จพิธีงานมื้อนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ มื้อนี้แม่แอนก็พามาผูกแขนหลาน เอิ้นเอาขวัญหลานส่ำนี้ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า